กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ พามาดูหน้างานเที่ยงนี้นะครับ นู่น ลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้หนี <laughs> นะครับผมหนีขึ้นมาข้างบนแล้ว ลงไปเล่นโคลนอีกแล้วนะครับ สามงานเล่นโคลนทั้งสามงานนะครับ ทีมงานเรา ตอนนี้ผมหนีขึ้นมาข้างบนนะครับ ไม่ลงนะ เพราะว่าตมลึกมากเลย ขี้ตมยันท้องรถนะครับ ถ้าไม่โกยออกนะ หนีแล้วหนีแล้วไม่ลงแล้ว ดู เล่นโคลนเป็นเด็กน้อยนะครับผม นี่ก็ได้ มารอดูปลาด้วยนะครับเผื่อมีปลาหลงเหลือ พอได้ย่างเที่ยงนี้นะครับ โอ้กุ้งโดดเยอะแยะเลย โอ้โทษทีนะท่านผู้ชม บ่อนี้บ่อใหญ่นะครับ เราทำการลอกทั้งหมดนะครับผม แล้วแต่งบ่อใหม่ทั้งหมดนะครับ ใส่มาข้างนะ งานช้างเลย หาที่มาหาที่มา เลี้ยงหาที่มา <laughs> มาไม่ได้อดกินนะครับ นี่นะครับผมเจ้าของสวนแกได้ซื้อมาฝากนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ มาเราดูปลานะครับเพื่อปลาหลงเหลือ คือมีปลาไหลหรือเปล่า โอ้ นี่นะครับขี้ตมลงไปประมาณ80 เซนนะครับ ลึกมากเลยครับขี้ตมตรงนี้ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะน่าจะได้ปลาประมาณตัวสองตัวนะครับเราไปดูปลาทั้งหน่อย โอ้นี่ครับ ปลาคอใหญ่กับปลาตะเพียนนะครับ ปลาคอปลาคอ
អស់យកសម្រាប់ចេញដាក់មកទៅនោះ
หน่วยแวกรมหน่วย
ร้อยร้อย
ตาย ตาย
เกิด อ่ะปกดาเต็มตอ
<laughs>
อ่ะกดตายไปปกดาวก็ได้กิน ไปตาตรับเองนู้
สวัสดีพอง จังได้วะนะปลาพอได้ย่างบ่วันนี้
เอ
ฮะ
อย่างบักที่ไหนเนี่ยเหรอ โอ้ยไป
เดี๋ยวเราย่างกินอยู่นี่นะครับเราไม่ไปกินข้าวเที่ยงนะครับผม เราทำการย่างอยู่นี่เลยนะครับ
ย่างไปตัว
เดี๋ยวเราทำการเผาย่างอยู่นี่เลยนะครับ
เอาแมคโครไปหาปลาแล้ว
ไอ้คันเหลืองคันนี้ชอบหาปลานะครับผม ส่วนพี่ใหญ่ของเราฝั่งนี้ชอบหาหนูสีแดง <laughs> แต่คันเหลืองคันนี้ชอบหาปลา โนก็น้องรถโน อย่าจ่อฟังเลยชวนจ่อทางเลย จ่อทางเลยแต่กายเพาะกี่ท่าน เอออันจุดัลโบ
ដល់ទេណាដល់មកទូ
ท่านหนึ่งเจ้าช่วยดันกี่เกะ
น้อยจำกินลูกนักน้อยเองกันน้อยจับใจตัวเนาะ
ทางเจ้าดันในกี่กรมเกะเจ้าตกลิจ
น้อย
เออ โอเคเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับผมขอช่วยเขาทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตหน้างานให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่นะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ว่าทีมงานเรา จะทำอะไรบ้างความคืบหน้าหน้างานนะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับผม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ